แล้วก็มีหนอนเจาะผล ซึ่งหนอนเจาะผลเนี่ยไม่น่าเป็นห่วง เพราะว่ามันอยู่ข้างนอก มันเจาะกินเปลือกนอกเท่านั้นนะการจัดการง่ายมากพ่นยาอะไรก็โดนตัวสัมผัสถูกตัวหรือกินตายพวกนี้ก็ใช้ได้แล้ว แต่จะมี หนอนอีกชนิดหนึ่งก็คือหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนที่ตอนนี้กำลังดังมาก ตอนนี้ลงเขาจะไม่ซื้อทุเรียนยะลาแล้วนะ ครับ อันนี้คือมีปัญหามาก ตัวนี้นะครับมันมีการเสวนาเรื่องใครชี้อนาคตทุเรียนไทยเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วที่จังหวัดจันทบุรี นะครับผมก็ไปร่วมเวทีสัมมนาด้วยนะนั่งอยู่ด้านหน้าแบบนี้แหละคณะที่ไปเสวนาก็เชิญพ่อค้า พวกลงรับซื้อนะแล้วก็เกษตรกรที่เขาผลิตได้คุณภาพไปนั่งบนเวทีก็สัมภาษณ์กันว่าใครชี้อนาคตทุเรียนไทย นะ เกษตรกรก็บอกว่าพ่อค้านั่นแหละเป็นคนชี้อนาคตจะให้ราคาถูกราคาแพงก็อยู่พ่อค้าก็บอกว่าเกษตรกรนั่นแหละ ต้องทำคุณภาพให้ได้อย่างเงี้ย ก็โยนกันไปโยนกันมาจนกระทั่งจะปิดเสวนา ท่านอาจารย์ปราโมทร่วมสุขซึ่งเป็นผู้ดำเนินรายการท่านก็ชี้มาที่ผมว่าคุณสุเทพในฐานะที่ผมเป็นนักอารักขาพืชนะ ผมมีความคิดเห็นยังไงใครชี้อนาคตทุเรียนไทย ผมบอกว่าคนที่ชี้อนาคตทุเรียนไทยคือหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนครับ แม่นไหม หลังจากที่ผมพูดไม่กี่เดือนนะเจอจริงๆเหตุการณ์นี้ไม่ได้เจอตอนนี้นะมันเจอก่อนหน้านั้นแล้วนะครับปรากฏว่าที่จีนเนี่ยนะครับเราส่งไปเนี่ยไปเจอไอ้ตัวหนอนเนี่ยมันเจาะมาที่จีนจีนก็นั่นเลย ส่งซิกมาที่ประเทศไทยขอเจรจาทำสัญญาการซื้อขายกับรัฐบาลไทยใหม่เลยว่า กรณีที่จะส่งทุเรียนไปประเทศจีนจะต้องให้ชาวสวนมีใบ GAP เท่านั้น และลงรับซื้อจะต้องมีใบ GMP ตอนนี้ก็เลยบังคับให้ทุกคนเนี่ยทำ GAP นะครับมีใครได้มั่ง ได้กันหมดยังครับ ยังเลยเห็นไหมครับบางคนยังไม่ได้บางคนได้ต้องรีบนะต่อไปนี้เขาจะเข้มข้นมากขึ้นต่อไปเนี่ยอาจจะมีการตรวจสอบมีสุ่มผลผลิตนะครับว่ากล่องนี้เอามาจากสวนไหน และต่อไปในอนาคตนะมันจะเป็นภาคบังคับเขาจะติดบาร์โค้ด ลูกทุเรียนเลยว่าลูกทุเรียนเนี้ยมาจากสวนไหนตรวจสอบย้อนกลับได้ทุเรียนสวนนี้ถ้าไม่มีใบ GAP เนี่ยไม่ได้เลย เหมือนกับมะม่วงทุกวันนี้มะม่วงมีแล้วมี QR code แล้ว นะเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวเตรียมการไว้เลยว่า ต้องปรับตัวถ้าทำไม่ได้นะ ต่อไปจะส่งเป็นทุเรียนแกะเปลือกทั้งนั้นเลยแบบที่เคยเจอที่เราส่งไปออสเตรเลียเมื่อ 20 ปีที่แล้ว เจอเหตุการณ์นี้เหมือนกัน พอเจอหนอนเจาะเมล็ดออสเตรเลียบอกว่า จะต้องสุ่มทุเรียน 60% ที่ส่งออก เราจะส่ง100ผลนะมันขอสุ่มผ่าดู60ผล ถ้า60ผลไม่เจอหนอนไอ้40ผลเนี่ยไปออสเตรเลีย เราก็หาวิธีนะตอนนั้นผมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยก็ไปเอาเครื่องเอ็กซเรย์แบบเอ็กซเรย์ที่สนามบินนะเอามาเอ็กซเรย์ลูกทุเรียนว่าเจอหนอนไหม ไม่ผ่านครับมันไม่สามารถส่องไปทะลุในตัวข้างในได้ก็แก้ไม่ได้สุดท้ายเลย เราก็เลยส่งทุเรียนเป็นแบบแกะเปลือกไป นะจนทั้งทุกวันนี้ยังไม่สามารถส่งผลสดได้เลยนะ เห็นไหมครับนี่เป็นข้อกำหนดเขาเช่นเดียวกัน ส่งจีนถ้าเกิดข้อกำหนดนั้นมาถามว่าเรามีโรงงานแช่แข็งอยู่กี่เจ้า ที่เตรียมพร้อมแบบนี้นะครับต้องเตรียมการเอาไว้นะ ซึ่งตัวนี้หนอนเจาะเมล็ดทุเรียนนี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ เป็นผีเสื้อกลางคืนนะมันจะมาวางไข่ก็คือผลทุเรียนอายุประมาณ2เดือน และ2เดือนนี่จะวางไข่ไปเรื่อยๆนะจนใกล้สุกเลย ถ้าบังเอิญเนี่ยมันวางไข่ช่วงแรกๆนะ มันจะออกมาก่อนมันจะออกบนต้นเลยเพราะว่าไอ้หนอนตัวนี้พออยู่ข้างในเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณ30วันกินจนอิ่มแล้ว อิ่มเสร็จก็จะเจาะออกมาเหลือแต่รูให้เราเห็น นะบางทีก็เรียกหนอนรู พอเจาะมาปุ๊บจะทิ้งตัวลงพื้นดินเข้าดักแด้อยู่ใต้โคนต้นแล้วก็จะสร้างเอาเศษขยะมาสร้างเป็นรังหุ้มตัวอยู่นอนอยู่ใต้ดิน ซึ่งดักแด้เนี่ยจะอยู่ได้ตั้งแต่1 ถึง 9 เดือนครับ1 เดือนก็ออกได้ ถ้ามีความชื้นเพียงพอทางใต้เป็นไงครับความชื้นเหมาะทุกเดือน พร้อมจะเหมาะทุกเดือนเลย แต่ถ้าเป็นทางอุตรดิตถ์นะ9 เดือน บางทีแล้งไงแล้งรอฝนจน9 เดือน9 เดือนตกมาปุ๊บมันก็จะออกมา นี่เป็นภาพถ่ายมาจาก อำเภอลับแลอุตรดิตถ์เป็นทุเรียนหลงลับแลครับ กิโลละ600 บาท นะมีพ่อค้ามารับซื้อจากสวนไปปรากฏว่าผ่าลูกไหนเจอหนอนลูกนั้น ปีต่อมา รถเล่ก็เลยไม่กล้ามาซื้อไม่มีใครซื้อสวนทุเรียนลับแลเลย จนกระทั่งเชิญผมไปแก้ปัญหา ก็แนะนำว่าต้องจัดการต้องไปสุ่มดูใต้ต้นนะถ้าเจอดักแด้ต้องราดสารเคมีเลยหรือเอาเมทาเลเซียมไปราดที่โคนต้นเพื่อฆ่าดักแด้ตัดวงจร แล้วก็ทำพร้อมๆกันนะทั้งตำบลทั้งหมู่บ้านเนี่ยเขาจะทำเลยมีการสุ่มดูแล้วก็ทำมาติดต่อกันมาหลายปีจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็เริ่มดีขึ้นสามารถส่งไปขายได้ทั่วแล้ว นะอันนี้คือเป็นเรื่องของหนอนเจาะเมล็ดก็คือสำคัญถ้าเกิดทางใต้เนี่ยที่ไม่นิยมการพ่นสารเคมีอะไรก็ตามเนี่ย ดักแด้ที่ใต้ดินสำคัญมากที่ไปสุ่มดู แล้วก็เอาเมทาเลเซียมไปราดที่โคนต้นนะเป็นหนึ่งวิธี อีกวิธีการหนึ่งคือถ้าต้นไม่สูงมากนะครับต้นไม่สูงมากตอนนี้ให้ห่อผล ห่อโดยใช้ถุงที่เป็นถุงตาข่ายก็ได้นะครับดัดแปลงไปเย็บมาเป็นถุงแล้วไปสวมเลยตั้งแต่ผลอายุ2เดือน และการห่อไม่จำเป็นต้องห่อทุกลูกนะ ไอ้ลูกเบี้ยวๆราคาถูกๆไม่ต้องไปห่อมัน เอาทรงดีๆไอ้นี่ได้กิโลละ200 บาทแน่นอนห่อเลย ต้นหนึ่งอาจจะห่อสัก10ลูกพอ เนี่ยการห่อผลนะครับก็จะช่วยป้องกันได้ 100% นะการห่อผลเนี่ยแต่ผมไปที่ไหนส่วนมากจะหัวเราะบอกว่ามันปีนไม่ได้มันสูงงั้นก็คือมันก็ลำบากก็ต้องวิธีการก็คือผสมผสานห่อได้ห่อถ้าห่อไม่ได้ก็คือเมทาเลเซียมหรือสารเคมีที่ไปฆ่าดักแด้ที่อยู่ในดินได้นะหรือถ้าเกิดพ่นสารได้ไหมได้แต่ท่านต้องพ่นแบบป้องกัน กลยุทธ์ในการจัดการศัตรูพืชเนี่ยจะมี3กลยุทธ์กลยุทธ์แรกคือการป้องกันกลยุทธ์ที่2คือการกำจัดนะ กลยุทธ์ที่3คือการรักษานะถ้าเป็นโรคพืชบางอย่างรักษาได้นะอย่างเช่นไฟทอปธอร่าเราฉีด inject ยา phosphonic acid เข้าต้นเนี่ยยาจะซึมไปตามท่อน้ำท่ออาหารไปรักษาใช่ไหมกลยุทธ์รักษาใช่ไหม ถ้าเป็นการ กำจัดก็คือเข้าไปฆ่าเลยฆ่าแมลงเราพ่นไปฆ่าเห็นตัวแมลงปุ๊บพ่นไปถูกตัวแมลงแมลงตายเขาเรียกว่าการกำจัดหรือการฆ่าเลยแต่ทีนี้ถ้าเกิด หนอนเจาะเมล็ดล่ะเราไปฆ่าได้ไหม ถ้ามันเจาะไปอยู่ในเมล็ดแล้วเนี่ยไม่มียาตัวไหนนะ ที่จะไปฆ่าได้ เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะใช้สารเคมีเนี่ยต้องใช้สารแบบป้องกันเท่านั้นครับ ท่านสำรวจเลยนะฮะอาจจะมีกับดักแสงไฟ black light ไปติดที่ อย่าไปติดที่สวนนะ ถ้าติดที่สวนแต่มันเข้าสวนท่านนะ แล้ว black light มันจะล่อทุกแมลงนะครับเข้าสวนท่าน ล่อให้เขาอย่าไปติดที่สวนนะ ติดที่บ้าน แมลงที่เป็นผีเสื้อกลางคืนเนี่ยมันเห็นแสง black light อยู่ที่บ้านมันจะบินออกจากสวนมา ถ้าเจอนะถ้าเจอผีเสื้อนะตัวแรกที่เข้ากับดัก ท่านไปพ่นเลยบนต้น พ่นสารเคมีแบบป้องกันเลยที่บนผลทุเรียนเน้นที่ผล นะซึ่งการพ่นเนี่ยอาจจะต้องมีการเลือกสาร ซึ่งสารเคมีก็จะมีสารที่เขาเรียกว่าเป็นยาร้อนยาเย็นอีก เดี๋ยวช่วงท้ายๆจะมียาร้อนยาเย็นให้ฟังว่าอะไรที่เหมาะกับการพ่นบน ผลทุเรียนนะ ห่อผลแบบนี้ดีสุดแล้วถ้าเป็นสารเคมีแหละนะ สารเคมีที่เป็นราชการแนะนำนะครับ เอ๊ะตรงไหนถอย ตรงนี้เนาะ นะสารเคมีเนี่ยจริงๆมีหลากหลายมากนะ ถ้าเป็นราชการเนี่ยจะแนะนำอยู่ไม่กี่ตัวเพราะว่างานวิจัยของราชการเนี่ย วิจัยทุเรียนตั้งแต่30 ปีที่แล้ว ตั้งแต่ผมเริ่มทำงาน หลังจากนั้นก็ไม่มีงานวิจัยเรื่องทุเรียนอีกเลยเป็นตำราออกมาทุกวันนี้นะครับเพราะสารเคมีมีหลายตัวที่แบนไปแล้วนะ ก็จะมียากลุ่มเก่าๆไหมกลุ่มเบอร์1ไดซินอนกลุ่มเบอร์1คาบาริล กลุ่มเบอร์ 3A มีเดมต้าไซฮาโลทินเดลต้าเมทินไอ้2ตัวเนี่ยเป็นไพริทอยพ่นไป3 วันหายไปแล้ว สลายตัวไปแล้ว2ตัวนี้นะครับไดซินอนเป็นยาน้ำมัน EC เพราะฉะนั้นท่านพ่นบ่อยๆเป็นไงครับหนามแดง หนามแดงทันทีเลยสูตร EC นะครับถ้าเป็นคาร์บาริลนะครับก็เหมือนกันนะเป็นตัวที่ใช้มานานแล้วนะเพราะฉะนั้นยาที่ใช้หนอนมีอีกเยอะนะแต่ว่าเราไม่ได้วิจัยในทุเรียนแต่วิจัยในพืชอื่นนะครับก็จะมีเลือกได้อีกหลากหลายนะมีหลายกลุ่ม ที่เราไปเลือกได้นะแล้วก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ กำลังขึ้นทะเบียนในหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนก็คือตัวนี้นะ กลุ่ม 28 คอแลนทานิลิโปที่ผมบอกในตอนต้นว่ามีค่า LD 50 สูงถึงมากกว่า 5,000 มิลลิกรัมต่อน้ำหนัก 1 กิโลกรัมที่แนะนำตัวนี้เป็นเพราะว่าเวลาพ่นไปเนี่ยนะครับการตกค้างในทุเรียนเนี่ยจะไม่มีปัญหาการส่งออก ในอนาคตเนี่ยจะเริ่มเอามาวางจำหน่ายที่ในทุเรียนแล้วนะครับท่านก็ถ้าเป็นในทุเรียนก็แนะนำเอามาใช้นะ ตัวนี้จะพิเศษก็คือเป็นยา ฆ่าไข่ด้วย ถ้าผีเสื้อมาวางไข่บน ทุเรียนปุ๊บนะไข่ยังไม่ฟักเนี่ย พอพ่นตัวนี้เคลือบไปที่ไข่นะ พฤติกรรมของตัวหนอนคือออกจากไข่ใหม่ๆเนี่ยมันจะกินเปลือกไข่ตัวเอง พอกินเปลือกไข่ปุ๊บจะได้รับสารเคมีก่อน จะตายก่อนที่จะเจาะเข้าไปอยู่ข้างใน นะตัวนี้จะเป็นยาฆ่าไข่ แล้วก็ สารจะไปเคลือบที่เปลือกของทุเรียนหนอนขนาดเล็กไปเจาะที่เปลือกนิดเดียวหนอนตายตายก่อนที่จะเจาะเข้าด้านในอันนี้เป็นลักษณะของการป้องกัน